วันนี้ผมไป วิ่งมาทุกคน เรียกวิ่งอาจจะอาจจะอาจจะไวไป เรียกว่าเดินเร็วอ่า นะฮะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ค่อนข้าง แบบว่า ยังไงดีล่ะ เหนื่อย <laughs> พูดจริงเหนื่อยเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้เหนื่อยมากเหนื่อยแบบเหนื่อยไม่ไหวแล้วนะครับผม แล้วก็พักฟื้นไม่กี่วัน พักยังไม่มีเวลาได้พักฟื้นเลยก็ต้องแบบว่าขี่รถไปนู่นไปนี่ เอากล้องไปซ่อมนะครับผม ผมอาจจะยังไม่ได้เล่ากล้องผมพังนะฮะกล้องกล้องผมพังตั้งแต่วันเสาร์นะครับผมอาทิตย์ ก็เกือบจะไม่ได้ใช้ต้องไปยืมกล้องคนอื่นมายืมกล้องน้องมานะครับผม ก็นั่นแหละฮะกล้องผมก็ เสียสรุปว่าค่าซ่อม สามพัน แพงกว่ารอบที่แล้วห้าร้อยรอบรอบก่อนซ่อม สองพันห้าร้อย สองปีที่แล้วนะครับผม รอบนี้ซ่อม สามพัน เขาบอกพังไปถึงบอร์ด น่าอัวมาก นี่คือนี่คือคนที่ใช้กล้องอย่าง เรียกได้ว่าสมบุกสมบัน สมชื่อเพื่อนของเขา